กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่6มิถุนายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่6มิถุนายนครับเลข5ตัวออก40071 40071เลข3ตัวบนออก071 071เลข2ตัวบนออก71เลข2ตัวล่างออก07 07ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่6มิถุนายนครับเลข5ตัวออก40071 40071เลข3ตัวบนออก071 071เลข2ตัวบนออก71เลข2ตัวล่างออก07 07ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่6มิถุนายนครับเลข5ตัวออก40071 40071เลข3ตัวบนออก071 071เลข2ตัวบนออก71เลข2ตัวล่างออก07 07ฟังอีกครั้งนะครับ